สวัสดีครับทุกคนมาพบกับช่างแซมครับ วันนี้เราไปดูงานผลไม้และของดีเมืองระยองนะครับ ที่สนามกีฬากลางระยองเลยครับผม และในงานนะครับยังมีเหล่าบรรดาศิลปินและนักร้องอีกมากมายด้วยนะครับผม งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในงานกันเลยนะครับ ภายในงานนะครับก็มีแต่ละตำบลนะครับ ได้นำผลไม้นะครับ และมีบูธจัดของแต่ละตำบลนะครับ เอามาให้เราได้ชมกันนะครับ แล้วก็มีรถประกวดผลไม้นะครับ แต่ละตำบลนะครับก็เยอะนะครับ ที่ได้นำมาแห่นะครับ และประกวดนะครับรถผลไม้นะครับ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของแต่ละตำบลนะครับ ที่เอาผลิตภัณฑ์และผลไม้นะครับ เอามาโชว์ภายในงานนะครับ แต่ละบูธนะครับก็มีความสวยงามนะครับ ที่แตกต่างกันไปครับ สวยงามมากเลยครับ พอเดินชมงานเสร็จนะครับ เราเริ่มหิวครับ แล้วก็มีเป็นบูธนะครับ อาหารนะครับ มากมายนะครับ ทั้งสองข้างทางนะครับ ให้เราเดินวนนะครับ
ค่ะ ลูกใหม่ๆเลยนะคะสามสองร้อยค่ะ
พอเราเดินในบูธเสร็จนะครับ ก็ยังมีนะครับฟู้ดทรัคนะครับ อาหารรถติดล้อนะครับ ไว้คอยบริการพวกนักท่องเที่ยวนะครับ อีกมากมายเลยนะครับ ท่านใดที่ว่างนะครับ และยังไม่รู้จะไปไหนนะครับ เชิญมาได้เลยนะครับ งานผลไม้และของดีเมืองระยองนะครับ มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบหก ครับ เชิญครับผม